อีกไม่ถึงนาทีหัวหน้าหน่วย หน่วยอะไรวะหน่วยมันม่วงหน่วยมะเขือม่วงหน่วยอะไรไม่รู้อะทุกคนที่มันกากๆและเหมือนตัวประกอบในเรื่องอะครับจนตอนนี้ไม่มีบทแล้วด้วยซ้ำกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ
ชื่อนั้นคือหัวหน้าหน่วยวาฬเพชฌฆาตสีม่วง
ชื่อนั้นคือ หัวหน้าหน่วยวาฬเพชฌฆาตสีม่วง เกลดอร์พอยซอต
เกลดอร์พอยซอต
เฮ้ยผมไม่คิดเลยนะครับว่าผมจะต้องอดนอนรอตี 4เพื่อสุ่มไอ้ตัวประกอบนี่เพื่อปั้นสุดอ๋อหัวหน้าหน่วยวานเพชฌฆาตม่วงทุกคนโอเคเข้ามาแล้วครับตี 4แล้วและนี่แหละครับก็คือหัวหน้าหน่วยมันม่วงเกลเดอร์ปอยชอนเขามาพร้อมกับไอ้สิ้นหวังร่างสามตาทุกคนผมเชื่อว่าแทบจะไม่มีใครในเซิร์ฟสุ่มพวกมัน2ตัวนะครับทุกคนแต่ด้วยความเอื้ออารีของจักรพรรดิเวทมนต์ก็จะสุ่มให้เอาบุญและปั้นสุดละกันโอเคแพ็คเข้าขออนุญาตเหมาแพ็คสักครู่ครับระหว่างที่เรากำลังรอร้านเติมให้เรามาดู คน ลูกเพจของเกม Black Clover บูลลี่หัวหน้าหน่วยวานเพชฌฆาตสีม่วงกันนะครับเงาที่มองไม่เห็นเกลเดอร์กำลังออกจากเงาและเข้าสู่ Black Clover ระวังการมาของเขาให้ดีเงาที่มองไม่เห็นไม่ต้องออกมาหรอกอยู่ในเงาต่อไปนะ เกลเดอร์ไม่ใช่กะ ขอบคุณนะครับที่ให้พักก็คือให้ผู้เล่นได้ดองตั๋วไม่ต้องสุ่ม เหงาหน่อยนะอยู่ในตู้ของเหงาอยู่ในเงาต่อไปอะโหดป่ะมีคนสนใจทุกคนโหดสุดในเกมครับตัวนี้ ว้าวจริงเหรอจริงครับในเรื่องไม่มีใครสู้มันได้ไอแฮมเนี่ยนะจากคอมเมนต์คงเป็นแค่ตู้รอดองเงาที่มองไม่เห็นไม่ใช่ไม่มีใครมองใช่เงาที่มองไม่เห็นแล้วควรข้ามไป เฮ้ยตัวนี้ระดับตัวแข่งนะครับว่ามันกากคือไม่เคยดูแข่งชัวร์ จริงๆบูลลี่กันเยอะมากเลยนะแต่อันนี้เราอ่านพอหอมปากหอมคอแล้วกันเจ้าหมูแฮม
ฉันไม่ใช่หมูแฮมนะเฮ้ย
เรียบร้อยครับหมดเน่ประมาณ 10,000 บาทครับที่เราเหมาแพ็คมาไอ้เจ้าหมูแฮมคนที่เรียกหัวหน้าหน่วยมันม่วงว่าหมูแฮมคนแรกก็คือหัวหน้าหน่วยกระทิงดำยามินั่นเองครับ
เขาว่างั้นนะพ่อหมูแฮม
ว้าวเพชรพรีเมียมมี 15,000 เว้ยพร้อมสุ่มหัวหน้าหน่วยมันม่วงแล้วจ้าเปิดก่อนได้ปูดไปเลยครับผมอันนี้จะเป็น10 roll แรกคนแรกของเซิร์ฟก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครสุ่มนะครับไม่ได้สุ่มไว้แต่ไม่มีใครสุ่มแล้ว10 roll แรกมาถึงพี่แฮมหมูก็แจกเกลือผมก่อนเลยจ้า ยูฮู แต่เนื่องจากตัวมันกระจอกและประกอบเกินนะครับทุกคนถ้าตัวกาชา 1,000 กว่าใบของผมกับคริสตัลรวมกัน 100,000 เม็ดไม่พอก็คือไม่สุ่มเพิ่มแล้วนะแต่ยังไงก็พอแล้วถ้ามันได้พอก็คือมันจะเกินจนเกินไปนะครับผีนอกและประตูสีทองมาห้องกับชุดคุณนูแบบนี้ถึงเวลาแล้วที่จะได้สีขาว ตอนนี้ไอ้แก่มันกูส้นตีนมากนะครับทุกคนประตูทองชุดคุณหนูเดินมามันไม่ลืมและ roll ที่30ประตูทองยังคงอีกเช่นเดิมและชุดคุณหนูใหม่ครั้งหนึ่งมันคงจะไม่ที่จะหลับตาถึง2ครั้งถูกหรือเปล่าอาจารย์ ยินดีต้อนรับหัวหน้าหน่วยมันม่วงที่มีใครมองข้ามจะพาไปมนกายหงิดเห็นค่าในตัวแกจริงก็ไม่ได้เห็นหรอกแต่ว่าผมติดปั้นสุดทุกตัวไงผมติดปั้นสุดทุก หนานี้ หลุด rate ตั้งแต่ครั้งแรกแถมมึงหลุด rate ในตู้ติงตองที่ไม่มีใครในเซิร์ฟสุ่มอย่างชอบและเกลือต่อไง แล้วมาแล้วไงกรีมมัวนี้มันจะเป็นตราของหน่วยมันม่วงหรือเปล่ามาดูกันครับเพื่อนๆมันม่วงมันม่วงมันม่วงมันไม่มีคนในเซิร์ฟนะที่รู้ได้เป็นตรามันม่วงและมาแล้วครับผมมันม่วงของเรา
条件によっては君たちに手を貸してもいい。私を雇えるだけの金があるのか？
เท่ากับบอกแล้วก็ฉันช่วยได้นะ โอ้โหไอ้หน้าเงินมาถึงก็โยนเงินใส่หน้าจอเราก่อนเลยครับทุกคนคุณหน้าหน่วยวานพิจิกะสีม่วงได้มาแล้วตัวแรกถือว่าโอเคอยู่ได้มาได้50 roll แรกเรามาหาแฮมบูดเพื่อปั้น5ดาวอีก5ตัวกันครับครั้งที่แล้วสุ่มตัว meta อย่างอัสตาไปเกลือหนักมากหวังว่าตัวนอก meta อย่างมันม่วงที่ไม่มีใครในเซิร์ฟจะสุ่มสักคนจะไม่ใจร้ายกับผมนะครับ ขอจบ5ดาวใน400ใบปะไม่ได้หวังสูงเลยนะขอแค่400ใบให้มันจบพอแต่ตอนนี้90ใบแล้วไงแล้วที่มันม่วงเขาไม่มาไง100ใบแล้วครับ อยู่มันม่วงหรือเปล่ามาเว้ย skill มันม่วงทุกคนเอ้ย skill มันม่วงใบที่2เว้ยกายหงิดปันสุดเว้ย120ใบแล้วมันม่วงใหม่ตู้ ฮะชาลอตเฉยว่ะทุกคน หลุด rate ยับยับจะตัวนอก meta หรือใน meta ไม่รู้แต่ถ้าหลังคนสุ่มคือกายหงิดก็เป็นอย่างนี้แหละครับทุกคนสมเพชตัวเองเหลือเกินว่ะ skill มันม่วงไม่ใช่ skill คุกน้ำหลุด rate อย่าบอกนะว่าการันตีนี้ผมได้มันม่วงแค่ตัวเดียว ไอ้ตัวก็กากประกอบก็ประกอบบทก็น้อยแถมช่วย
หน้าตาดีๆอย่างกูเนี่ย มึงมองเป็นคนเลวเหรอ หน้าตาอย่างเงี้ย คนเลวเหรอ
ไม่แปลกเว้ยที่มีคนสุ่มแต่มันแปลกที่ มึงเกลือขนาดเนี้ยการันตีแรกผมได้แค่2ตัวรวมการันตีทุกคน โอ้ยเปลืองตังเปลืองตั๋วชิปแต่ผมไม่สุดไปต่อครับทุกคน โอ้ย250 roll แล้วมันม่วงก็ มาแล้วมาแล้วตัวที่3ตัว4มาต่อเลยไหมมา ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งผมรู้สึกจริงนะพอข้ามฉากอัญเชิญอ่ะมันเกลือใช่ป่ะใช่พอข้ามฉากอัญเชิญผมรู้สึกเกลือจริงนะดูดิ คิดไปเองป่ะวะเห็นป่ะเพื่อนๆ310 roll 320ไว้ บอกผมที ว่ามันม่วงมา2ตัวในโลเดียว ผมไม่อยากสุ่มมันม่วงต่อไปแล้วอ่ะอันนี้ไม่ได้อีโก้นะครับแต่ด้วยความที่เราเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ตรัสแล้วต้องไม่คืนคำปั้นสุดทุกตัวแบบไม่สนลูกใครไม่ว่ามันจะกระจอกหรือชั่วช้าสามานมาจากไหนทรยศอาณาจักรผมก็จะปั้นมันสุดอยู่ดีได้การ skill อีกใบนะครับแล้วมันม่วงอีกตัวหนึ่งก็มาแล้วหลังจากที่ผมแพร่ม กูจะเอามันม่วงไปใจสิงโตไอ้เวนอ๋อ ผมรู้แล้วทุกคนวิธีล่อไอ้มันม่วงออกมาไม่ใช่การกระทำหรือว่าคำพูดแต่เป็นสิ่งนี้เงินสด100,000 บาททุกคน ไอ้มันม่วงมันหิวเงินเพื่อเงินและธุรกิจของมันมันขายได้ทุกอย่างแม้กระทั่งพวกพ้องตัวเอง
ฉันคือจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่และมีพร้อมทั้งพลังและเงินตรา
เฮ้ยไอ้มันม่วงเนี่ยสิ่งที่แกชอบแกขายเพื่อนขายพวกพ้องขายทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้ขายอาณาจักรด้วย ช็อตนี้ไอ้มันม่วงมาชัวร์
นี่เองอย่าเอาเงิน1,500มาซื้อใจนักเลงคนอย่างข้าเลย
เสียงเป็นไรอ่ะ
ปึ๊บปั๊บสำเร็จมาจริง มาจริงแล้วมาพร้อมการ skill ด้วย
<laughs>
มาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัวนะฮึบ แฮ่เฮ้ย ชิดแค่มันอยู่ตังจริงทุกคน
เอาสิวะ
แม่งหน้าเงินจริงขอ3ตัวติดมา3ตัวติดฮึบ เช็ดเช็ด what อ๋อเมื่อกี้การันตี แต่ก็ไม่หัวมา2ตัวติดเลยทุกคนสูตรนี้ได้ผลอยู่ตังจริงไอ้มันม่วงแล้วความปรารถนาของเป็นจริงอะมันม่วงเรา5ดาวใน400ทุกคน very good ต่อไปตามไอ้สิ้นหวังไอ้สิ้นหวังนี่ถึงแม้จะไม่ meta เหมือนมันม่วงแต่อย่างน้อยเขามีประโยชน์นะครับเขาสามารถเอามาดันพลังได้เพราะว่าเขาเป็นสายป้องกันแล้ว stat พื้นฐานสูงเลยทำให้มีเหตุผลในการสุ่มหามากกว่าไอ้มันม่วงแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มเกลือกันผมขอซัดตู้ Step Up ทั้ง2ตู้ก่อนเลยครับผลาญคริสตัลพรีเมียมได้ลุยครับทุกคน go very good สุ่มตู้พรีเมียมแต่ละทีชิบหายทุกทีแต่มันมาสอง ผมอะ
<laughs> เก่งมากที่ดึงฉันออกมาได้นะ มนุษย์เอ๋ย
มาแล้วครับสิ้นหวังเบโต้ตัวแรกตามหาอีก5ตัวกันเลยครับอีก5ตัวเท่านั้นโอ้โหแล้วได้ skill มา อีกใบครับทุกคนหรือว่าสิ้นหวังมันเลือกกายหงิดเพราะผมคือความหวังของไอ้สิ้นหวังยังไงล่ะโอเคไม่ใช่แล้วไปเว้ยรับสิ้นหวังกันเลยทุกคน ได้สิ้นหวัง จากตู้ Step Up เรียบร้อยรับน้องเข้าตีเลยจ้า ต่อไปเป็นตู้ Step Up การ์ด skill ได้2ใบเลยเว้ยไปครับทุกคน เกลือเว้ยยาวๆครับทุกคนได้ของอัพตัวด้วยนะระหว่างทางผมไม่ต้องเสียตังค์กับนี้นี่ไงเอช เกลือหมดครับตู้นี้ ฮึบโอ้ไม่มีสีรุ้งๆเลยนะครับทุกคน step ต่อไปได้การ์ด1แถม1ได้ไหมล่ะเฮ้ย ได้มาอีก1ทุกคนและ step 7ครับผมเกลือแดกจ้า step ที่8ครับ มา ไม่มา เอ้าไอ้ step สุดท้ายคิตตันพรีเมียมไม่พอขาด36 เมตรงั้นเรามารำตัวละครกันเลยครับขาดอีกเพียงแค่5ตัวเท่านั้นไม่ใช่เรื่องยากทุกคนไม่ใช่เรื่องยากอย่าใจเสียครับ มันจะต้องจบใน400ใบเหมือนกับมันม่วงน้องก็ต้องไม่สิ้นหวังครับทุกคนผมบอกแล้วว่าน้องต้องไม่สิ้นหวังอีก4ตัวจบอีก4ตัวจบเผื่อจบในการันตีนี้หรือเปล่านะรู้เวโต้ว่าแกผ่านอะไรมาเยอะมากเลยทำให้แกเป็นไอ้สิ้นหวังแต่พี่จะพาเวสมนต์คนนี้จะมามอบความหวังให้กับน้องเองเฮ้ยมา2โอ้โหได้มาใบโอเคอยู่โอเคอยู่แต่ตอนนี้ผมต้องการตัวละครมากกว่าแล้วเขาก็มา ไอ้เปียสุด
ฝากไปเลยไอ้อดีตสามัญชน
ตัวละครที่ผมเหม็นขี้หน้าที่สุดในเกม Black Clover M นะทุกคนเฮ้ยโอเคแก้ตัวสวยอีก2ตัวเรื่องเงียบเผลอๆจบในการันตีดีนะแล้ว skill มารัวๆด้วย skill ได้5ดาวด้วยหรือเปล่าได้5ดาวด้วยหรือเปล่าโอ้โหแม่งมารัวๆว่ะขออีกขออีกขอ มึงโดนไอ้สิ้นหวังกระซวกคอไปทีนึงไม่พออยากโดนอีกทีเหรอฮะคาวโนะอุ้ย skill มารัวจริงทุกคน skill 5ดาวชัวร์ครับเวโต้สิ้นหวังของเรา และตัวละครแม่งโอ้โหยามิสกิโชโร่ มึงมาฟาดฟันสิ้นหวังถึงนี่เลยเหรอเฮ้ย เอ้ยตัวสุดท้ายเว้ยทุกคน <laughs> จบใน200 roll อ่ะเพื่อนๆ <laughs> แต่ก็โดนตู้พรีเมียมไปนิดนึงอยู่นะน้องจบในการันตีเดียวถือว่าได้อยู่ทุกคน ไม่ดื้อไม่ซนน่ารักอยู่ครับ มันตามปาร์ตี้ของมันมาด้วยว่ะและ10 roll สุดท้ายเรามาดูคำพูดของพี่สิ้นหวังกันครับมาฟังเสียงเขากันว่ามันจะสิ้นหวังขนาดไหน แต่เขามอบความหวังให้ผมนะเขาไม่เกลือเลยมาแล้วครับ
よくぞ我を
ความสิ้นหวังที่แท้จริงเริ่มขึ้นตอนนี้
引き出したな、人間。さあ、
โอ้
絶望の時間だ。
เอาดีเท่อยู่นะ Third Eye ความสิ้นหวังเวตโต้ทุกคนเวตโต้ร่างเบิกดวงตาที่3นะ ปันสุดส่วนตู้ step up step สุดท้ายที่จะทำให้ผมการันตีการ์ด skill ก็ไม่ต้องไปสุ่มนะเพราะว่าเมื่อกี้เราดวงดีจนการ์ดมันจบ5ดาวในการันตีเมื่อกี้แล้ว <laughs> ไอ้ตู้เวตโต้ผมดวงดีมากโอ้โหเพื่อนๆวันนี้ผมประกอบการดีมากเว้ยเราเสียคริสตัลพรีเมียมประมาณ 14,000 15,000 เม็ดและตั๋วกาชาเสียไปเพียงแค่600ใบเว้ยทุกคน ตัวโง่ๆแบบนี้ไอ้กายดูมันมาจัด2ตัวปั้นสุดด้วยทั้งคู่ไม่เหมือนไอ้ป้าปีนะเอาผมไปหลายใบมากแค่ตัวเดียวโอเคเรามาปั้นไอ้2ตัวบาทให้มันสุดกันครับเริ่มจากมันม่วงก่อนเลยครับผมไปยาวจ้า
私を雇えるだけの金があるのか？
ไม่รู้ว่ามันจะมีใครปั้นตัวนี้เปล่าวะ <laughs> คือไอ้คาโฮโนะอะถึงจะกากแต่มันยังพอมีคนสุ่มเว้ยทุกคนด้วย2เหตุผลเลยก็คือคนพลาดชามี่ชุดว่ายน้ำก็เลยสุ่มคาโฮโนะแก้ขัดคนที่อวยคาโฮโนะเป็นการส่วนตัวชอบเพราะว่าน้องน่ารัก costume ชุด maid เซ็กซี่อะไรอย่างงี้เว้ยทุกคนซึ่งผมคิดว่าไม่น่ามีใครพิศวาสมีไอ้มันม่วงเป็นตัวอวยนะไม่น่ามีนะโห
私は利用価値のあるものにしか興味がない。
<laughs> ใช่ไม่มีมึงไม่ต้องพูดมากไม่มีใครชอบมึงหรอกไอ้มันม่วงเอ้ย
私は何度でもよみがえる。
แล้วต่อให้มี costume ชุด
いい儲け話があったら教えてやろう。
maid ก็คงไม่มีใครสุ่มแม่งอยู่ดีเฮ้ยมี costume ชุดนักสำรวจอยู่เย้ <laughs> ไม่ไหวว่ะทุกคนมันม่วง LR จ้า
金があるのか？
การ์ด skill 3ดาวโอเค3ดาวพอส่วนตัวละครแน่นอนว่า5ดาวครับ ดาวดวงที่5ของพี่มันม่วงสวัสดีครับ เรียบร้อยครับทุกคนอุปกรณ์ได้ไปที่เลือดละกันเพราะมันสร้าง barrier หนาตามเลือดนะแล้วก็ปลดล็อกพรสวรรค์ให้มันหน่อยปลดหมดไปเลยเน้นสุดไม่เอาทรงเว้ยแล้วผมใส่รูนเลือดระดับตำนานสีม่วงให้ด้วยไงไอ้มันม่วงได้เฉิดหรือเปล่าช็อตนี้โอ้โหมันม่วงเอ้ยใครจะดูแลมึงดีเท่ากูวะเฮ้ยโอ้โห พลัง65,000เลือด100,000นะทุกคนกลับตัวกลับใจเถอะว่ะจริงๆนะก่อนไปเอาสิ้นหวังก็ใส่ costume ให้มันม่วงหน่อยเว้ย <laughs> แล้วต่อไปก็ถึงคิวของพี่สิ้นหวังเติร์ดอายแล้ว
絶望の時間だ。
<laughs> อัพการ์ด skill ก่อนเลยได้มาเยอะมากทุกคนดูดิดวงดีมากนะทุกคนเรื่องการ์ด skill ของตัวเนี้ยโอ้โห เหลือ2ใบด้วยรู้ว่าดวงดีขนาดนี้ไม่น่าไปสุ่มตู้ step up เลยเว้ยเฮ้อเปลืองเพชรฟรีอยู่ up ให้หน่อยละกันแบบพอหอมปากหอมคอเอ๊ะ ulti เอาไปหน่อยเอาไปอีกนิดนึงโอเคประมาณนี้ไปก่อนครับอัพดาวกันต่อไป5ดาวเลย ดาวดวงที่5ของพี่สิ้นหวัง และณบัดนี้พระเจ้าพระวิมลกายหยิกเขาเลยกลายเป็นชายที่เปลี่ยนไปด้วยความหวังจากสิ้นหวังแมนสู่ความหวังแมน แต่งตัวให้น้องหน่อย <laughs> ความน่าเกรงขามหายไปเยอะอยู่นะกลายเป็นเวโต้ชาวไร่ทุกคนเสื้อทำฟาร์ม <laughs> ขึ้นสู่ระดับ LR มนุษย์อย่างพวกแก
虫が走る。
อย่าทำเป็นต่อสู้ร่วมกัน
貴様ら人間が。さあ、絶
<laughs> เวโต้ชาวไร่
望の時間だ。
<laughs> จบกันความน่าเกรงขามของพี่เวโต้อุปกรณ์เราจะหนักจัดเต็มกันไปเลยครับมาดูกันว่าจะตึงหรือเปล่าสำหรับเวโต้ไปถึงร่างชาวไร่เอ้ยสามตาทีนะทุกคนเพราะสอนผมปลดได้เขาทุกเม็ดอยู่แล้วครับแม้ว่าทรัพยากรผมจะหมดผมก็กดเพชรดำให้เลยครับผมใส่สุดให้ทุกตัวอยู่แล้วไม่ต้องกรีดไม่มีลูกรักไม่มีลำเอียงที่ปั้นสุดหมดรอเล่นนะรุนม่วงไป รุนม่วงอีกเม็ดไปเว้ยปลดหมดปลดหมดไปครับปีดไปเลยเว้ยแล้วพลังของเวโต้เราก็ทะลุ 80,000 ไปนะครับผมเตรียมมอบความสิ้นหวังแต่เวลยังไม่ร้อยนะจ๊ะอัดขึ้นเวลร้อยพลังเป็น 85,000 สำหรับความสิ้นหวังพร้อมหรือยังเพื่อนๆพร้อมอะไรนะหรือ พร้อมที่จะไป มอบความสิ้นหวังให้ เจรากันเลย
少し遊んでやろうか。
ขนาดมันม่วงยังหัวเราะอย่างชั่วร้ายเพื่อที่จะกระทืบกระสอบทรายใจร้าวครับทุกคน
เสียงหัวเราะแกนี่มันน่าขยะแขยงชะมัดเลย
โอเคใจร้าวแกพร้อมที่จะโดน2ตัวนอกเบต้า กระซวกแล้วหรือ ไม่ไหวแล้วทุกคนเราไปเริ่มการกระซวกใจร้าวกันเถอะ อันนี้ก็เป็นการ test มันม่วงกับสิ้นหวังปั้นสุกครั้งแรกเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โหชุด <laughs> อุ้ยเวโต้ตัวใหญ่มากทุกคนใจร้าวเปิดมากล่องแล้วผมแล้วก็เป็นอีกเช่นเคยที่ต้องเปิดกล่องแล้วได้ปูดแน่นอนครับตีตรามาว้าวโดนตีตานักจังเลยอู้อันติมาเหรออันติมาอีกตัวขอบคุณนะ ที่ช่วยปัดฝุ่นให้พี่และมาถึงเธอของคุณหน้าหน่วยมันม่วงชุดสำรวจแล้วยังไงล่ะ เฮ้ย ulti มันเป็น buff ใหม่เว้ยทุกคน ulti มัน buff เสริมกำลังให้เราได้รับความเสียหายเบาลง 34% แล้วก็ buff ใหม่ที่เพิ่งมีในเกมนะเพิ่งเคยเห็นเลยคงกระพันทำให้เราไม่ได้รับความเสียหาย3 turn เลยเหรอแต่ buff เป็นคนที่เลือดต่ำสุดนะก็คือไอเวโต้ลองทุกคนลองเป็นไงและนี่คือ ultimate skill ของมันม่วงที่ใครหลายๆคนมองข้าม
なめる
เรียกทหารล่องหนมาทุกคนแล้วก็ลุมไปจู่โจมครับผมโอ้โหเป็น damage หมู่สกิดมากๆเลยแต่ว่าได้ดีว่าคงกระพันให้กับเวโต้แล้วจังหวะนี้เวโต้เราจะคงกระพันจริงหรือเปล่ามาหาอุ่นเลยไหมมาดูนะครับทุกคนเวโต้โดน stun เลยไม่ได้เล่นนะครับผมไหนลองตีเวโต้ที่ฝั่งนั้นน่ะมึงตีเวโต้สิสูงจังโอ้โหไอ้มันม่วงกากเกินไม่ได้ทำพาอะไรเลยโอ้โห คนกระจอกมันม่วงกากมากทุกคนไอ้กากไอ้กากเรียบร้อยเวโต้กูแบกไม่ไหวแน่นอนไอ้มันม่วงมันสิ้นหวังก่อนใครเพื่อนแล้วไปเลย ultimate skill ของเวโต้คลังเหรอเวโต้ชาวไร่โอ้โหแชทตีคนเท่ ulti เท่มาก ไม่เข้าเลย นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะที่เราเอาตัวใหม่มาเทแล้วสู้ใจเราไม่ไหว แอุ้ยแรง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 จูเลียสเกือบดอง เฮ้ยถ้าปิด damage จูเลียสได้เฮ้ยแต่มันเลือดเด้งมันเลือดเด้งโอ้โหสร้าง barrier มาอีกแล้วโอ้โห เวโต้กูโดนรำเวโต้กูโดนลำโอ้โห โอเคถ้าเราจัดทีมที่เหมาะสมมันอาจจะดีกว่านี้แต่คงไม่ได้ดีกว่านี้มากเท่าไหร่ <laughs> โอ้โหเพื่อนๆดูศพมันม่วง โอ <laughs> เคครับอย่างที่เห็นไปแล้วครับว่า <laughs> กูปั้นทำไม แต่ <laughs> ก็นั่นแหละครับนะครับที่เราเป็น จากความเป็นมนโนหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่ผมจะปั้นสุดทุกตัวถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไกลยูชแนลเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนมากครับที่รับชมกันถึงตรงนี้แล้วพบกันใหม่ใน part หน้าครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
เนื่องจากมันม่วงเราด่วนจากลาไวไปหน่อย เดี๋ยวเราจะมาสั่งโลสุดหนาของโคตรหนาของพี่มันม่วงให้ทุกคนดูนะครับเพื่อนๆจับตาด้วยดิ
โคตรกากกากตัวเดียวแถมโลบางชิบหายนี่มันเลือดมึงแสนกว่านะเว้ย